สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสองตัวบนแม่นๆนะครับ สูตรจะเป็น สูตรใหม่ทั้งสี่สูตรเลยนะครับซึ่งแต่ละสูตรจะมีตัวเลขเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสี่สูตรดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ แต้มรวมสองตัวบนนะครับสูตรเก่าที่ผมเคยลงให้ในงวดก่อนนะครับ มันจะเป็นสูตรที่มีตัวเลขสามตัวนะครับและก็ยังเข้าอยู่นะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ มีตัวเลขตัวเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักพันบวกกันสามครั้งบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่สองหลักพันบวกกันสองครั้งบวกหน่วยบนสองครั้งบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างสามครั้งบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองนะครับบวกเก้าคงที่ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียว สูตรที่สามหลักพันบวกกันสองครั้งบวกร้อยบน บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกสิบหน้าครั้งที่สอง สามครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหกคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวสูตรสุดท้ายสูตรที่สี่นะครับ หลักพันบวกกันสองครั้งบวกร้อยบนบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ แล้วบวกสามคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาดูสถิติย้อนหลังที่ทำเอาไว้ จะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกหกหกสองนะครับ แต้มรวมสองตัวบนก็คือหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนนะครับอย่างงวดแรกเนี่ยหกบวกสองก็ได้แปดก็คือแต้มแปด งวดแรกทั้งสี่สูตรเนี่ยคำนวณได้เลขแปดเหมือนกันหมดเลยนะครับ และรางวัลก็ออกหกหกสองนะครับสองตัวบนหกสองแต้มแปดก็ ถูกทั้งสี่สูตรนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้เลขหนึ่งเหมือนกันหมดนะครับผลรางวัลออกหกหกห้านะแต้มหนึ่งนะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขแปดเหมือนกันทั้งสี่สูตรนะผลรางวัลออกเก้าหกสอง สองตัวบนคือหกสองบวกกันได้แปดนะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขแปดเหมือนกันอีกนะครับผลรางวัลออกศูนย์ สี่ สี่ สองตัวบนคือสี่ สี่นะครับบวกกันได้แต้มแปด ก็เข้าทั้งสี่สูตรนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขสามเหมือนกันนะครับผลรางวัลออกสอง สอง หนึ่งนะสองตัวบนสอง หนึ่งบวกกันได้สามนะครับ ก็ถูกนะครับ สูตรมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแต่ผมลงให้ทั้งหมดสี่สูตรนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขเจ็ดเหมือนกันทั้งสี่สูตรผลรางวัลออกแปด สี่ สามนะสองตัวบนก็คือสี่ สามแต้มเจ็ดนะครับ ถูกต้อง จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับทั้งสี่สูตรก็คำนวณได้เลขเดียวกันคือเลขเก้านะครับ แล้วผลรางวัลออกแปด หก สาม สองตัวบนก็คือหก สาม แต้มเก้านะครับ ก็เข้าทั้งสี่สูตรเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ในงวดที่จะถึงวันที่สองมกราคมนี้ทั้งสี่สูตรผมบอกเลยว่าตัวเลขไม่เหมือนกันแม้แต่ตัวเดียวนะครับดังนั้นก็คือสาเหตุที่ผมเลือกมาทั้งหมดสี่สูตรนะครับกลัวเลือกไม่ถูกนะครับก็เลยต้องเผื่อไว้หน่อย มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ ว่าทั้งสี่สูตรเนี่ยคำนวณได้เลขอะไรนะมาดูสูตรที่หนึ่งก่อน เอาหลักพันบวกกันสามครั้งสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสองบวกเก้าบวกศูนย์ บวกสองบวกเก้าแล้วบวกศูนย์ บวกร้อยบวกหลักสิบนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งสี่บวกสี่ได้แปด บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขสอง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปด แล้วบวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขสาม บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขเก้า เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดบวกสองก็เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าได้สามสิบสอง สามสิบสอง บวกแปด สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกแปด ห้าสิบ ห้าสิบบวกสาม ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม บวกเก้า หกสิบสอง สูตรที่หนึ่งได้เลขสอง ท่านผู้ชมว่างวดนี้ จะมาไหมเลขสองอ่าแต่ถ้าใครไม่ชอบเลขสอง มาดูในสูตรที่สองครับ สูตรที่สองเนี่ยเอาหลักพันบวกกันสองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกหน่วยบนสองครั้งสามบวกสามได้หก บวกสิบล่างเลขสองบวกหน่วยล่างสามครั้งได้สาม บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขสี่ บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งแปด แปด สิบหก บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขเก้าแล้วบวกเก้าคงที่นะครับ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะครับบวก อีกหก สามห้า สามห้า สี่ห้า สี่สิบห้า มาบวกอีกเก้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ มาบวกอีกเก้า หกสิบสาม สูตรนี้ ได้เลขสามนะครับ สูตรที่สอง ได้เลขสาม อ่าไม่รู้ใครชอบเลขสามไหมนี่แต่ถ้าไม่ชอบสองไม่ชอบสามมาดูสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามเอาหลักพันบวกกันสองครั้งอีกนะครับเจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกร้อยบนเลขแปด บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งเก้าเก้า สิบแปดบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกสิบหน้าครั้งที่สองสามครั้ง สาม สี่ สิบสอง แล้วบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง บวกหก บวกหกคงที่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้สามสิบ สามสิบบวกสิบก็เป็นสี่สิบ สี่สิบบวกเจ็ด สี่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สี่เก้า สี่เก้าเป็นห้าเก้า ห้าสิบเก้า บวก อีกแปด หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดบวกหนึ่ง หกสิบแปด หกสิบแปด มาบวกอีกหก เจ็ดสิบสี่ ดังนั้น สูตรที่สามได้เลขสี่นะครับ มีใครชอบเลขสี่ไหมนะครับ ถ้าไม่ชอบเลขสองเลขสามเลขสี่มาดูสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรสุดท้ายในสูตรที่สี่เอาหลักพันบวกกันสองครั้งอีกนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่บวกแปดหลักร้อย บวกสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งเก้าเก้า สิบแปดบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งก็ได้ศูนย์ บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งแปดแปดสิบหก บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งก็แปดแปดสิบหก แล้วบวกสามคงที่นะครับ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้สามสิบ สามสิบบวกสิบได้สี่สิบ สี่สิบมาบวกอีกสิบหกนะครับเป็นห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกหก หกสิบสอง หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองบวกสาม เจ็ดสิบห้า ได้เลขห้านะครับสูตรสุดท้าย คำนวณได้เลขห้า อ่าเราก็จะได้ตัวเลข ครบทั้งสี่สูตร เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขสองสูตรที่สองได้เลขสามสูตรที่สามได้เลขสี่สูตรที่สี่ได้เลขห้านะครับ สอง สาม สี่ ห้า ตัวไหนจะมานะครับอันนี้ก็ต้องรอดูในวันที่สองมกราคมถึงจะรู้คำตอบนะครับตอนแรกนะผมว่าจะลงแต้มห้าแต้มเดียวนะครับ แต่นะก็เผื่อไว้เผื่อใจไว้หน่อยนะครับถ้าเกิดแต้มห้าไม่มานะครับ มันก็น่าจะอยู่ในประมาณสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งในสี่ตัวนี้นะครับ ซึ่งในชุดสรุปผมนะครับที่ผมลงให้นะ รัฐบาลไทยเนี่ยผมให้เน้นแปดเก้าพันเก้า สี่สองนะมันก็ไล่มาตั้งแต่นี่นะครับ นะแต้มสองนะครับโทษทีแต้มสอง นี่นะครับ สามเก้าแต้มสอง สี่เก้าแต้มสาม ห้าเก้าแต้มสี่ หกเก้านี่แต้มห้านะครับนี่คือมันจะไล่เลยนะครับสอง สาม สี่ ห้า ก็จะไล่ไปตั้งแต่นี่สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเป็นเลขแปดก็ไล่ตั้งแต่สี่ แปดไปนะสอง สาม สี่ ห้าครับ หรือถ้าใครไม่ได้ชอบเลขแปดเลขเก้าเป็นเลขอื่นตัวเลขก็อาจจะแตกต่างไปจากนี้นะครับ ดังนั้น ก็ต้องรอดูในวันที่สองมกราคมนะครับเราถึงจะรู้คำตอบว่าแต้มรวมสองตัวบนที่มีตัวเดียวเนี่ย สูตรไหนมันจะเข้า ถ้าเราดูกันตอนนี้เราก็ตอบกันไม่ถูกนะครับบางคนอาจจะชอบสองบางคนอาจจะชอบสามบางคนอาจจะชอบสี่เหมือนผมจะชอบห้า นะครับ แต่อยู่ที่ว่าใครจะเลือกถูกนะครับวันนี้นะครับสูตรต้องยอมรับว่ามันมีมากกว่าที่เห็นนะครับมันไม่ได้มีแค่นี้นะจริงมันมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมเลือกมาแค่สี่สูตรพอนะไม่งั้นมันก็จะมีทุกตัวนะครับ อันนี้ผมเลือกมาสี่สูตรนี้หวังว่ามันน่าจะมีตัวหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยเนาะนะครับถ้ามันเข้าในวันหน้า ท่านก็ ผู้ชมก็เอาสูตรนี้ไปคำนวณต่อได้เลยแต่ถ้าไม่เข้าก็ต้องไปรอดูสูตรใหม่อีกทีนะครับ แล้วก็ พอแค่นี้นะครับสำหรับสูตรแต้มรวมสองตัวบนนะครับผมลงเผื่อให้เลยนะสี่สูตร ที่เหลือก็รอดูในคลิปต่อไปจะลงสูตรไหนให้นะครับก็รอติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ